ค่ะปู่ค่ะนมัสการค่ะ
นมัสการครับ
อ่าเจริญพรแอดมินพร <coughs> สรุปวันที่สิบเจ็ดพรุ่งนี้บ่
ค่ะปู่มื้ออื่นนี่รับเงินล้าน
รับเงินพรุ่งนี้รวย
พรุ่งนี้รวย
อันนี้เรียกถูก
พรุ่งนี้ปังปังปู
ปังปัง เรียกทูบจุด วันพระ วังศีลแปด เลขธูป จุด จุดศีลแปดเนาะ ศีลแปด มันออกมาสิละ สอง เก้าสี่
อืม
เลขถูกนี่นี่
ค่ะ
มานี่จุดมือเศร้านี่ วันมาคะ
อืม
จุด
คือกันบ่บัดนี้ปู่
ศีลสิบห้า สิบห้าค่ำ มันมาสอง เจ็ด หนึ่ง มาสิแม่แต่ว่าหลักสองคือกันอยู่
อืม ค่ะ
มันจะมาตัวใดตัวใดสิมัน
อืม
เนี่ยแหละ
น้ำมันสองสองตัว
เอฟซีอ่ะ
นะปู่
สรุปปูกับสรุป
อืม เอาแข็งๆเลยเด้อปู่
กับมากนิดนี่ละกับมาก สองเก้า
ค่ะ
เก้าสอง
ค่ะ
เก้าสี่
บ่ต้องกลับให้เขาดอกปู่
นี่แหละเออนี่แหละ
ให้เขาเจ้ากลับเอาเองเลยมันส่งสิหลายคันเฮากลับให้
บ้าน เออบกลับก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าตัวนั้นมันก็เป็น สี่ทิศมันก็เขาสามเก้า
ค่ะ
นี่
อืมอืมเขาเจ้า
สี่ทิศมีสามเก้า
อืม
สี่ศูนย์หนึ่งห้าแปดสอง
ค่ะ ค่ะเลขสี่ทิศเนาะปู่เนาะเขียนไว้เขียนไว้นำแน่ปู่
เขียนไว้ก็ได้เนาะ
ค่ะเลขสี่ทิศเขียนไว้เอา ผู้ใดอยากกลับอยากปีนก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกลับเอามันมันคันเวลาเฮากลับมันคือส่งค่ะมันคือส่งสิเต็มหน้ากระดาษนี่มาปู่แม่น
เออแล้วแล้วแต่เอฟซี มันไหลมันมันตาไล่เอาไม่กัน
มันตาลาย อืม อืม
เอาตัวเดียวแล้วบ้าง
เดี๋ยวเพิ่นจะว่า ปู่ทำไม เลขเต็มหน้ากระดาษเลยอืมอ่าเฮาบ่ต้องกลับปู่ให้เพิ่น
มันเยอะจังจี หมอเขาต้องสาธิตมันบ่เอา
แม่นเอาเอาเข่งๆเลยบัดนี้บุญ
เอาไปเขาเจ้าใส่เลย
เออบุญไผบุญมั่นละบาดนี่
อื
ค่ะ
ม
บุญ บุญไผบุญมั่นผู้ใดเขาเจ้ามีไหวพริบเขาเจ้าสิกลับเอาดอกบัดนี้
อืม แล้วแต่ดวงนะที่
แม่นปู่แม่น
แล้วแต่ดวง อืม อืม เลขทูป เลขธูป อันนี้แปดค่ำ จุด นี่เลขธูป จุดสิบห้า มาคะ
ค่ะ
ตัวนี้มันมาสอง เก้าสี่ ตัวนี้มาสองเจ็ดหนึ่ง
อืม
บานนี้ก็สี่ทิศ
อืม
สี่ทิศมันก็มาแปดสองนี่เลขสี่ทิศ
อืม
เลขสี่ทิศ
เลข จุดวันพระนี่ตัวอันตรายพี่น้อง
อืมจุดวันพระมือเศร้านี่นี่
เนาะปู แมนแมน
อันนี้แปดคำ
ค่ะตัวงามงามคักเลย
อืมงามอยู่ สี่ทิศก็มาแปดสอง แล้วก็สามเก้า สี่ศูนย์ หนึ่งห้า สี่ทิศ
อืม
ชอบตัวไหนเลือกเอา
อืม แมนแมนปูแมน
อืม สี่คู่
โอ้เลขปูห้องวันนี้บ่ผ่าแทนนะปูเนาะ
แต่ว่ามันสิออกไปสิดิมันมันส่วนมากมันสิออก
เอาไป
มันสิออกมาสี่นี่
อืม
มาสี่ดิ
อืม
มันบ่ออกตรงเด้
ค่ะ
มามันตัวนี้มันสิออกขึ้นมาสี่ดิ
โอ้ ค่ะปู
อืม นี่ละก็สรุปตัวนี้ก็ตัดเอานี่ เอฟซี
ค่ะ
ก็จะตัดเอาก็เจ้า
อืม
อันนั้นยอกนี่แม่นบ่ล่ะ
อืม จ้ะ
อืม ก็มีเท่านี้แล้ว ก็หาอันเลขซุ่มบวกมันก็มี
อืม
เลขชุดเลขบวกเข้ามันก็มีแปดห้าแปด อืมมันก็มีหมดนี่แหละ
ค่ะ
อันเลขบวกก็ได้
ค่ะ
อันสรุปมันก็เข้ากันหมด
ค่ะปู
ห้าแปดห้าสามห้ามันก็เข้ากันแต่ว่าเอาเลขทูบซุ่มนี่แหละเอาไป
อืม อืม กับเลขสี่ทิศเนาะปูเนาะ
อธิษฐานจิต กับสี่ทิศนี่แหละ
อืม
อืม นี่ก็ตัดเอาขันมาก
ค่ะมันจะมานำกันนะปูสามตัว
มัน มันก็เข้ากันมากคือกัน
อืม มันจะมา
เลขอันนี้เข้ามานกัน
อืมแต่ตัวสองเจ็ดหนึ่งมันสิมานำกันเบิดทั้งสามตัวแล้วลูกว่า
จักแล้ว <laughs> หมันก็เข้าสามตัวแตกยังดีนะเนาะ
<laughs>
เอฟซี
อืม
ยังดีรวยแล้ว
อืมสามตัวนี่ตัวอันตรายเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อ่า อืมยังว่าเอฟซีไปพิจารณา
สองเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองค่ะตัวอันตราย
เบิ่ง การลงทุน
การลงทุนมีการเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้อง
อืม อืม แต่ว่าปู่ปู่ว่าอยากให้ให้จนสี่ปู่ว่าให้ออกมาสี่
โอ
เออ้ก็ฉันก็คันเอาก็เอามาสี่นี่มาสี่
ค่ะปู ค่ะ ค่ะ
นี่ผมขวมมาสี่ตัวนี้ขึ้นนี่
อืมให้ปูจับคู่ให้ด้วยค่ะปูจับคู่
เขาถือว่ามันหลายอีกที
บ่หลายเฮาเฮาจับแบบบ่กลับไหมปูสมมุติว่าโตโต
อ๋อจับสมมุติ
ค่ะจับสมมุติว่าสองสองคู่
ตัวนี้สี่ทิศก่อนเนาะ
ค่ะสี่ทิศ
สี่ทิศมันก็ดีมา
อืม
ห้าสอง
ค่ะจังซั่นล่ะปู่
นี่ก็ดีสองเก้าจังซี่ล่ะนี่
ค่ะ อืมจังล่ะปู่
อืม เก้าห้าจังซี่ล่ะนี่
อืม ค่ะจังซี่ล่ะบัดนี้เนาะปู่เนาะเออ
อืม อ่า
บัดนี้
มันอันนี้ว่านี่เอาบ่จักทิศทางของมันนะ
ค่ะ
นี่ละ
ค่ะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องค่ะให้
บ่หาแปดนี่ เออพิจารณาเอา
บ่อยากให้ปู่เพิ่นกลับออกไปค่ะกลับออกไปมันสิเต็มหน้ากระดาษจังซี่นะคะผู้ลางคนว่าเออ
อืม มาคือมันเลขกันเนาะ
ค่ะ
กับพิจารณาเอาให้เซฟซี่
อืมเพราะว่าเอฟซี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็เม่นมาว่าโอ้ให้หลายปานนี้บ่ถือก็เป็นไปบ่ได้จังซี่นะบัดนี้แอดก็เลยว่าที่จริงเลขปู่เพิ่นบ่ได้หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะพอดีปู่เพิ่นย้านเฮาผิดพลาดเพิ่นก็กลับหน้ากลับหลังให้จังซี่นะคะ
เออ อืม
มาบัดนี้แอดก็เลยว่าปู่เฮาบ่ต้องกลับเฮาเอาจังซี่เลยให้เพิ่นไปกลับเอา <laughs> ผู้ใดมักก็ให้เพิ่นกลับเอาเลยนะปู่เนาะ
อืม อืม
ค่ะ
มักตัวมักตัวใดเรียกเอาเลยนะครับเนาะ
พิจารณาเอา
มาเออแม่
มาตัวใดเรียกเอา
ค่ะ
ในใจเจ้าของนะ
อ่า
อืมอันนี้เลขทูป
อืม
นี่
ปู่แปดห้าแปดนี่คืองามแท้เนาะปู่เนาะ
ห้าแปดมันเขาเรียกบวกเด้แปดห้าแปดมันเขาเรียกบวก
อืม ค่ะ
แล้วตัวนึงมันเป็นหก เก้าสองตัวสุดท้ายมูบวกลงไปแล้วมันเป็นหกเก้าสองว่าเขากับซุ่มนี่คือเขา
ค่ะเขาก็
วนไปวนมาอยู่
อืม
อืม
ครับผม
คือปูลงไว้สุดก่อนเห็นบ่
ค่ะ
อืมนั่นละ
สุดตอนก็เห็นกาบางทีก็มาสามศูนย์เข่งๆเฮือนเด้นะปู่เนาะ
อ่า อืม
ค่ะ
นี่มันสิมาอันสี่บาทนี่เลขมันสิมาอันสี่
ค่ะ
นี่นะมันสิมาอันสี่
อืม
มาอันสี่
จ้าปู่
อืมกันโมมาเก่าหนึ่งอันสี่อีกมันสิกามปากไปอันสี่เด้มันมันสิบ่ไปตามเป็นคู่อันสี่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ล้วนๆมันก็จังสินั่น
ค่ะวันนี้ สองตัวนี้ลองเน้นเนาะปู่มักมักตัวใดลองเน้นให้เบิ่งหน่อยนะค่ะสิเอาจับเป็นตัวเด่นกับตัวรอง
อืม
เน้นซื่อๆนะปู่บ่บ่เฮาบ่กลับ แต่ว่าเน้น
ปูยามมันไปล่างนี่ซุ่ม
ค่ะใส่ตัวใดล่างค่ะปู่
นี่
โอ้แถวนี้เนาะ
ซุ่ม เอ
แถวนี้ล่างเนาะปู่
อย่างมันไปล่าง
อืม
ซุ่มนี้ ยานสิไปบน
โอ้ซุ่มซุ่มแถวล่างสิไปบน
อืม
ซุ่มแถวบนสิลงล่าง
อืมยานล่าง
ค่ะบัดนี้เน้นเนาะปู่คู่นั้นเน้นตัวใดวงกลมโลดปู่ค่ะถ้า
วงกลมก็ได้จริง
เออจังซั่นล่ะเออตัวเน้นเนาะค่ะ
อ๋อ อืม
อืม
นี่
อืมจ้ะ
เอาอีกวะ
บ่บ่ พ่อพ่อพ่อ
<laughs>
อาจจะว่าหลายเนาะ
อืม
เออเออ
เอออยู่ว่าหลาย
ว่าหลายคือว่า
เออ
มันบ่เอา
หลาย
เอาแคนแคนรถ
เอาเอาเชียนเชียนไปพิจารณาเบิ่ง
ผู้ใดสิเมาเบิดก็เมาได้บาทเนี่ย
เมากับเมา
อืม
เรียนใส่หานี่ล่ะ
อืม
อืม เรียนใส่ห้าเลย
อืม
ใส่ห้าใส่สองนี่ล่ะตัวนี้ก็มาสองเด้ ตัวนี้ก็มาสอง นี่เห็นไหม
อืม
ค่ะ
นี่
จ้ะ
ตัวนี้มันเป็นสี่เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้มันเป็นเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดสองก็ได้
ตัวถ่ายแอดมักแอดมักข้างนี้ได้อปู
มันก็ไล่กันมาจริงไหม
ค่ะ
อืม อ้าวสาธุแม่
ค่ะ
อืม
สามตัวเข่งๆในแม่เนาะปู่เนาะ
เออสามตัวแตกกินได้ไหม
เด้ อ
ค่ะ
เรียกทูบ
อ่า แล้วบัดนี้ปู่มีนิมิตอิหยังเสริมบ่ค่ะ ปู่นิมิตดีบ่ค่ะงวดนี้
อืม นิมิตมันก็นิมิตดีคือเก่ามันนี่แหละมันสิเข้า
ค่ะเป็นตะเขาคือจังสามตัวสามศูนย์วางยานี่บ่เป็นตะ
เข้าเข้าคือเอาน่ะเลขมันเข้าอยู่ตรงมันสิตัวใดเท่านั้นล่ะเลขมันมาสั่นน่ะนะแต่มันสิเข้า
เขาแม่นบ่ปู่ ค่ะ อืม
อืม
เลขตัวใด
ค่ะแต่ว่า
ครับผม
อืม
นิมิตดีเนาะปู่เนาะ
อืมดีอยู่
อืม
แต่ว่าเอฟซีไปเน้นเบิ่งเอา
ค่ะ
อืมกับเบิ่งใส่กันกับสูตรอื่นเขาเจ้านำ
ค่ะ
เขาเจ้ามามันตรงกันกับเฮาตัวใดตัวใดก็จังพิจารณาเอานั่นละอืมอ่า
จวดเลยเนาะปู่เนาะ
กันเจียวแต่เจ้าของหลายปานนี้มันนั่นเนาะแม่นบ่ล่ะ
<laughs> มันสิ
แม่นปูแม่น
เขาก็มีสมองกันเนาะ
อ่า
ครับผม
เออเขาก็ต้องหลายครูบาอาจารย์ร่วมใจกันนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่าค่ะ
หลายคน
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะก็ขอบคุณปู่หลายๆเด้อสำหรับแนวทางเนาะปู่เนาะ
เออ เออแนวทาง
ค่ะ
ให้ไป
แต่คิดว่าของปู่เขาแน่ๆละงวดนี้
ปู่ก็ว่างสั่นล่ะปู่ว่ามันต้องเข้าล่ะ
อืมค่ะ
บางเรื่องนี่ก็อีหยังก็งวดหาเก้าเก้าหามันผู้มันเอาตารางนี่นี่
เออมัน
มันเป็นเต้นขึ้นบน
<laughs> จะ
มันก็บ่แน่นอนเสียเนาะ
ค่ะมัน
ครับผม
คัน
ของบ่มีหักเนาะปู่เนาะ
มัน
เออ
ของบ่มีหัก
คันเขาปุ้นผู้หยังได้เขาก็สิได้
คนคนบอกอยู่ไสกับปู่คนบอกอยู่กุดใหญ่
เออ เออพูดใหญ่พี่เนาะ
เออคนบอกอยู่กุดใหญ่บัดนี้ผู้ผู้ผู้บอกผู้เขาให้ออกอยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้อบัดนี้โอ้อยู่อั่นปทุมพุ่นเด้อบัดนี้ค่ะ
อืม อืม เนอะเจ้าเขาสิหมุนมาหาถือตรงเฮาคือบ่ตรงอืม
<laughs>
มันเสี่ยงดวงคือว่านั่นเนาะ
ค่ะ คันโชคดีมันก็สิหมุนก๊อกล็อกมาของปู่เลยแหล้ว
เอ อก็ธรรมดาอืมแต่ว่ากันบุญมีวาสนาซอยปู่เพิ่นก็สิจับใส่ดอกติ
เนาะ ค่ะ
อืมให้ลูกให้หลานได้กินได้ทานอยู่นั่นล่ะ
ค่ะปู่
อืม พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
อืมงามมีดอก
ค่ะ
ปู่ว่าเลขสุดนี่
ค่ะ
มันออกมาสุดนี่เลขงามอยู่
ค่ะ
คันบอกตัวเก่า
ค่ะ <laughs> ระหว่างกันเนาะวันนี้ติปู่
<laughs> ตัวเก่าหกศูนย์แปดนี่คือมาอีกคือเก่ามันก็ไว้
เออ เออเออ
กันออกง่ายมาหน่อยๆมานี่มันก็มันต้องถือเขาเจ้าล่ะ
ค่ะ
อืมเพราะว่าแต่ละสำนักเขาเจ้ามันก็มีเสี้ยนใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
มันก็
เอาปู่ก็ใหญ่คือกันเด้ล่ะ
กุดใหญ่พุ่นละติ
<laughs> ค่ะปู่
<laughs>
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่าเจริญพรให้โชคให้มันอ่าแอดมินทั้งหลายลูกหลานนั่นล่ะจังซี่ละตัวเลขก็ได้ไปพิจารณาเอา
ค่ะ ค่ะสาธุ ค่ะสา ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะปู่ค่ะ
อืม